เปิดตัวแล้ว realme GT Neo 5 สมาร์ทโฟนเรือธง จัดเต็มชาร์จเร็ว 240 วัตต์ เร็วสุดในวงการ ใช้ชิป Snapdragon 8 Plus Gen 1 พร้อม ROM 1 TB ในราคาเริ่มที่ 12,400 บาท ล่าสุดทาง Realme ก็ได้เปิดตัว realme GT Neo 5 ที่ประเทศจีนอย่างเป็นทางการแล้วครับ พร้อมยกเครื่องดีไซน์ใหม่ สวยดุดันกว่าเดิม และฟีเจอร์ที่เด่นครบทุกด้านเลยครับ สมาร์ทโฟน realme GT Neo 5 ชูโรงที่เทคโนโลยีชาร์จเร็วสูงสุดถึง 240 วัตต์ที่เร็วที่สุดในวงการ โดยสามารถชาร์จแบตเตอรี่ตัวเครื่องความจุ 4,600 มิลลิแอมป์จากระดับ 1 ถึง 20% ได้ในเวลาเพียงแค่ 80 วินาที และ 50% ภายในเวลาเพียงแค่ 4 นาทีเท่านั้นครับ ซึ่งจะชาร์จได้เต็ม 100% ในเวลาไม่ถึง 10 นาที นอกจากนี้ยังมีอีกรุ่นที่รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว 150 วัตต์ พร้อมแบตเตอรี่ความจุ 5,000 มิลลิแอมป์ให้เลือกอีกด้วยครับ และอีกหนึ่งจุดเด่นของ realme GT Neo 5 คือ การดีไซน์ที่สวยดุดันมากขึ้น พร้อมฝาหลังกระจก AG Glass แบบด้าน พร้อมลูกเล่นใหม่ อย่างไฟแจ้งเตือน Halo LED แบบ RGB ทรงสี่เหลี่ยม ที่ด้านขวาของกล้องหลัง ที่สามารถเลือกเปลี่ยนได้ 25 สี ผสานกับหน้าจอไร้ขอบแบบ AMOLED ขนาด 6.74 นิ้ว ความชัดระดับ 1.5K 2772 คูณ 1240 พิกเซล รองรับค่า refresh rate 144 Hz พร้อมการแสดงสีแบบ 10 บิต 1.07 พันล้านสี ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 8 Plus Gen 1 ผลิตบนกระบวนการระดับ 4 นาโนเมตร รองรับระบบระบายความร้อนในตัว iCore Dual Path Cooling System Max ให้แรมมาแบบ LPDDR5X สูงสุด 16 GB ส่วนรอมเป็นมาตรฐาน UFS 3.1 ความจุสูงสุด 1 TB บนระบบปฏิบัติการ Android 13 ครอบทับด้วย Realme UI 4.0 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 3 ตัวมีทั้ง กล้องตัวหลักเป็นเลนส์วายความละเอียด 50 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony IMX 890 ขนาด1ส่วน 1.56 นิ้ว รูรับแสง f 1.88 ทางยาวโฟกัส 23.6 มิลลิเมตร โครงสร้าง 6 ชิ้นเลนส์รองรับระบบกันสั่นแบบ OIS กล้อง super wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony IMX 355 รูรับแสง f 2.2 ทางยาวโฟกัส 5.8 มิลลิเมตร โครงสร้าง 5 ชิ้นเลนส์รองรับการถ่ายภาพมุมกว้างสุด 112 องศา และกล้องมาโคร ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 3.3 ทางยาวโฟกัส 20.1 มิลลิเมตร มีโครงสร้างแบบ 3 ชิ้นเลนส์ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล มีทั้งหมด 3 สีคือ สีม่วง สีขาว และสีดำ สมาร์ทโฟน realme GT Neo 5 มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ realme GT Neo 5 150 วัตต์ รุ่นแรม 8 GB ROM 256 GB ราคาอยู่ที่ 2,499 หยวน หรือประมาณ 12,400 บาท รุ่นแรม 12 GB ROM 256 GB ราคาอยู่ที่ 2,699 หยวน หรือประมาณ 13,400 บาท และรุ่นแรม 16 กิก ROM 256 กิก ราคาอยู่ที่ 2,999 หยวน หรือประมาณ 14,900 บาท realme GT Neo 5 240 วัตต์ รุ่นแรม 16 กิก ROM 256 กิก ราคาอยู่ที่ 3,199 หยวน หรือประมาณ 15,900 บาท และรุ่นแรม 16 กิก ROM 1 TB ราคาอยู่ที่ 3,499 หยวน หรือประมาณ 17,300 บาท สมาร์ทโฟน realme GT Neo 5 เตรียมวางจำหน่ายที่ประเทศจีนในวันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ครับ และนอกจากนี้ยังมีข้อมูลว่า realme GT Neo 5 เตรียมเปิดตัวแบบ global สำหรับวางขายทั่วโลกภายในเดือนกุมภาพันธ์นี้ด้วยครับ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ